เฮ้ยนาทีเดียวมีคนได้แล้วอ่ะ
เออมีจดไว้ก่อนก็ได้นะเฮียบอกหลักไว้ก่อนนะสองเก้า
อุ๊ย มาแล้ว
หกนะ
ได้แล้วไม้แรกมาแล้ว มาแล้วไม้แรกเรามาแล้ว ก็มาดีครับก็มาดีครับมาดีป่ะเปิดหัวดี
สี่แปดแปดนะส่งปลาใหญ่ไว้ก่อนนะสี่แปดแปด
นี่ลีลาการ วัด ปลาของเชษนะครับ
ว่าวห้าสิบร้อยสองร้อย
มาแล้วครับไม้แรกมาแล้ว
แจ็คพอตน็อกนะหมายเลขสามสิบสองนะรอน้ำหนัก
วิเจ็ด
สองแปดหนึ่ง
ยืมหน่อยนะครับ
ตัวต่อไปน้ำตาหมายเลข
ยืมหน่อยครับ
หกสิบเจ็ดนะช่างแฟง
มาแล้วมาแล้ว
หกสิบเจ็ดมีห้าสิบร้อยสองร้อยแจ็คพอตน็อกนะหกสิบเจ็ดทีมงานช่างแฟงนะรอน้ำหนัก
เฮ้ย แป๊บนึงเจ็ด ติดติดขอบ โอ้โห กระจุย